ฮัลโหลสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งกับผม Top นะฮะ สังเกตไหมฮะว่ามันนี่คืออะไร นี่คือวงจรไฟวนนะฮะ มันก็คือมันว่างอะฮะ ตอนนี้เนื่องจากโหลด Left 4 Dead 2 อยู่ ไม่มีใครเล่นด้วยฮะ เลยมาทำไอ้นี่เล่นๆนะฮะ เดี๋ยวดูนะฮะ โบะ เอ้า กำนะฮะ เอาใหม่บ๊บ เคาะ จึ๊บนะฮะ นี่คือเครื่องปั๊ม EXP นะฮะ โอ้ยแหลก สำหรับคนที่โอ้ EXP เข้าหน้านะฮะ EXP เยอะมากเลยเข้าหน้าเลยนะฮะ โอ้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  สามารถปั๊ม EXP ให้เราได้นะฮะ หรือใครจะยิงมาเยอะๆก่อน แล้วค่อยมาเก็บทีเดียว นั่นก็ต้องใช้สเปคคอมที่สูงนิดนึงนะฮะ เพราะถ้ายิงมาเยอะๆแล้วพอเข้ามาใกล้ๆมันจะแหลกโคตรนะฮะ โอ้โอ้นี่ก็ชักเยอะแล้วนะฮะ เราต้องไปปิดแล้วนะฮะโอ้โอ้โอ้ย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 มองไม่เห็นอะไรเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นข้อเสียของการยืนอยู่นะฮะ เวลาเดินออกมา EXP มันก็ตามมา โอ้ EXP มันเข้าหน้า ก็ปล่อยมันยิงไปนะ แต่ ต้องอาศัยสเปคคอมที่สูงพอสมควรนะ แล้วระวังการ out of memory ด้วยนะฮะ แหลกแล้วนะฮะ จำเป็นต้องหยุดละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลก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  เราจะหยุดด้วยการ stop circuit มันนะฮะ ปล่อยมันยิงออกไปอีกสักพักนะฮะ สังเกตนะฮะ โฟกัสนะฮะ EXP เยอะโคตรนะฮะ โอ้โอ้โอ้นี่ขนาดลม ลง mod นะเนี่ย ปิดสิ นะฮะ ปิดนะฮะ เมื่อกี้เรายืนอยู่นานพอสมควรทำให้เราเลเวล33 ได้ แล้วตอนนี้การแหลกก็มาเยือนนะฮะ แล้วเราก็จะเดินลงไปเก็บมันกัน โอ้ย แล้วกด E ขึ้นมาทำไม สังเกตว่า delay ในการกดนี่มันจะเยอะโคตรนะฮะ ค่อยๆให้มันไหลเข้ามานะฮะ โอ้ EXP เข้าหน้านะฮะ โอ้ เยอะเยอะนะฮะ เยอะโคตรนะฮะ โอ้โห เลเวลพวดพวดเลยนะฮะ โอ้ แหลกจนขึ้นไม่ค่อยจะได้เลยนะฮะ โอ้ว้าวนะฮะ โอ้โอ้แหลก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 คนเลย นะฮะโอ้ ใครคอมไม่แรงพออย่าทำนะฮะมันอาจทำให้คอมท่านค้างได้ ขนาดผมว่าผมแรงแล้วนะมันยังแหลกเลย โอ้การ์ดจอจะไหม้ไหมเนี่ย CPU จะไหม้ไหมเนี่ย แล้วใครที่เป็น Windows 7 ก็อาจจะลำบากหน่อยนะฮะ ผมว่าที่ผมแหลกก็เพราะผมเปิดแฟบด้วยนะเนี่ย เพราะแฟบมันก็กินพอสมควรนะฮะ แหลกอย่างนี้ตอน render คลิปแม่งนานแน่เลยฮ่าฮ่าฮ่า อ้าวโอ้โห โอ้โห โอ้โห ยังแหลกอยู่เลยนะฮะ EXP ไม่ยอมขึ้นไปโอ้โหโอ้โหดูตรง EXP นะโอ้โหโอ้โห พวดพวดเลยนะแป๊บเดียวมาถึงโอ้จะ50แล้วนะฮะ50แน่นอนฮะไม่ต้องห่วง EXP ยังเข้าหน้าแบบไม่ยอมหยุดนะฮะ49นะฮะ50แล้วนะฮะยังไม่หยุดนะฮะEXP จะหมดแล้วนะฮะเนื่องจากเรา มันเริ่มเร็วแล้ว มันเริ่มหายแหลกแล้ว จากเลเวล0นะฮะมาถึง52ได้ในพริบตานะฮะ53แล้ว ยังไม่หมดอีกแค่54นะฮะ ยังไม่เห็นพื้นยังไม่เห็นวิวทิวทัศน์อะไรเลยนะฮะ55นะฮะ56นะฮะ เราจะรอมาเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะฮะหมดละ57นะฮะแล้วสัก ในนี้ผมจะใส่ EXP ไว้นะฮะโอ้โหเกือบหมดแล้วนี่นา งั้นเราเอาให้หมดไปเลยนะฮะ เฮ้ย มันจะเยอะได้ขนาดไหน อ้าว กำ เอ้าอะไรของมันวะ โบะไป ดีเลย์มันน้อยไปนะฮะ ก็ปล่อยมันยิงไปนะฮะ แล้วก็จะมากดโดน สังเกตว่ามันจะสุ่มนะ มันจะไม่เรียงอันแรกๆผมว่าหมดนี่แหลกโคตรนะฮะอ่ะ พอก่อนดีกว่า หรือปล่อยมันยิงต่อไป โอ้ไม่ไหวนะฮะแหลกนะฮะ เอาออกก่อน เฮ้ยไม่ดีกว่านะฮะ หมดนะฮะ แล้วก็ทำการ stop circuit ไม่ค่อยแหลกนะฮะ โอ้ EXP เข้าหน้านะฮะ เหมือนเดิมนะฮะ แล้วความแหลกเราก็มาเยือนนะฮะ ส่วน texture pack นี้นะฮะ เป็น texture pack ที่ชื่อว่า Dokucraft High นะฮะ ให้หรือไรวะ เดี๋ยวดูนะฮะ เดี๋ยวจบนี่ค่อยดูนะฮะ จบจากการดู EXP นะฮะ เวล61นะฮะ แล้วตอนนี้ผมอาจจะอัพการ์ตูนเรื่อง ไม่บอกให้ดูนะฮะลุ้นกันต่อไปนะ ตอนนี้กำลังทำเรื่องขออนุญาตจาก คนแปลนะฮะ ว่าจะให้กระผมอัพลงเลยไหมโอ้พูดเฉพาะเลยกระผม นะฮะ ก็รอเขาอนุญาตมานะฮะ ว่าให้อัพลงได้ก็จะอัพลงให้ดูนะฮะ เป็นการ์ตูนเรื่องหนึ่งที่ผมชอบนะ เพลงเพราะด้วย สนุกดีนะเรื่องนี้ ติดตามกันต่อไปนะฮะ ก็คือถ้า เขาไม่ให้ก็เดี๋ยวผมจะบอกชื่อเรื่องให้ไปดูกันเองนะฮะ แต่ถ้าใครอยากรู้ก็ภาวนานะให้ผมได้รับคำอนุญาตนะฮะ สังเกตว่าพอเลเวลเยอะๆนะฮะ มันจะต้องการ EXP สูงขึ้นเรื่อยๆ คือยิ่งเวลเยอะก็ยิ่งขึ้นยากนะฮะ หมดแล้วนะฮะ เราก็ปล่อยวงจรมันไปนะ เราจะไปทำการ ทำการ enchant EXP ให้หมดไปเลยนะฮะ แล้วนี่ผมให้ดูดาบที่ผมเพิ่ง enchant มานะฮะ ได้Knockback level 2 Sharpness level 3 Looting level 2 แต่ทำไมกูไม่ได้ไฟวะนะฮะ กูอยากได้ตีแล้วเป็นไฟนะฮะ กูก็ไม่ได้นะฮะ เป็นอะไรที่ โอ้ย โอ้โหแหลกนะฮะ ตอนนี้ก็คือมันกิน memory ไปเยอะแล้วนะฮะ นี่นะฮะ ถ้าถามว่ากระจกนี่ทำยังไงนะฮะ มันอยู่ใน MC Patcher นะฮะ เดี๋ยวถ้าบางคนถาม บางคนอาจจะรู้จักอ่ะ คนเล่น Minecraft ลง Texture Pack เป็นนะ ไม่มีใครลง MC Patcher ไม่เป็นหรอกใช่ไหม แต่จะถามกันว่าทำยังไง เพราะบางทีลงแล้ว มันก็เขียนนะ Better Glass เชื่อมกระจกอ่ะ แต่มันไม่ยอมเชื่อมนะฮะ ก็จะมาสอนนะฮะ กดไปที่ ESC นะฮะ Option Video Setting นะฮะ แล้วตรงนี้ Quality นะฮะ อ่านไม่ออกเหมือนกัน นี่นะฮะ Connect Texture Pack นะฮะ ถ้าปรับเป็น Off นะฮะ เดี๋ยวดูนะฮะ มันก็จะกลับเป็นเหมือนเดิม แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็น fast หรือแฟนซี มันก็จะเชื่อมกระจกให้เรานะฮะ ก็เป็นอะไรที่สะดวกนะฮะ ก็เป็นสวยนะฮะ ก็ลองใช้กันดูนะฮะ MCpatcher แล้วก็ ไม่พูดละขี้เกียจนะฮะ ไม่ใช่คลิปที่มาสอนลงโน่นลงนี่นะฮะ แค่มาดู เราจะเสก pickaxe นะฮะ เราจะเอาเลเวลอะไรดี 47 43 โอ้ น่าเอา 47 ตะกี้นะ 31 โอ้ย มัน lag อ่ะ 35 ลองดู ขุดเร็วเลเวล 3 กับ Unbreaking เลเวล 3 นะ ขุดเร็วกับไม่แตกเลเวล 3 นะฮะ ถือเป็นดีพอสมควรนะฮะ ดีมากด้วย เพราะว่า Pickaxe นี่ส่วนใหญ่จะได้แต่ขุดเร็วนะ ไม่ค่อยได้ Unbreaking หรือ Fortune เลยนะฮะ เดี๋ยวนะฮะ สักครู่นะฮะ เดี๋ยวออกเข้าใหม่ก่อนนะฮะ เนื่องจาก lag แล้วนะฮะ เราทำการ save นะฮะ โอ้ย lag นะฮะ เดี๋ยวผมออกเกมเข้าใหม่เลยดีกว่า เพราะตอนนี้ผมก็โหลด Left 4 Dead อยู่ทำให้ CPU มันพอสมควร กลับมาแล้วนะฮะ เราได้ เราเหลือ EXP 34 นะฮะ เราก็จะลองสุ่ม เราจะลองเสี่ยงดวงกับ Pickaxe อีกอันหนึ่งนะฮะ 34 นะฮะ เราก็จะดู 34 นะฮะ เอาให้อย่างน้อย 33 นะ เอาให้ได้ 34 นะฮะ นะฮะ โบ๊ะนะฮะ เห็นไหมฮะ จะได้แต่ขุดเร็วนะฮะ คือ Fortune นี่จะไม่ค่อยได้หรอกนะฮะ Fortune นี่เป็นอะไรที่สุ่มยากนะฮะ แล้วได้ข่าวมาว่า ใน 1.3 นะ เลเวลจะตันแค่ 30 นะฮะ ก็ไม่รู้จริงหรือเปล่า ก็รอดูกันต่อไปนะฮะ นี่นะฮะ เราก็จะเก็บไว้นะ เดี๋ยว 1.3 นะฮะ เราจะใช้ ไม่ใช่สิ ผมเนี่ย จะเริ่มเล่นใหม่นะฮะ คือเริ่มสร้างบ้าน ไม่สิ ไม่สิ ก็คือจะเริ่มการดำรงชีวิตนะ สังเกตว่ามีกล่องเต็มไปหมดเลย ก็คือจะใช้แมปนี้ หรือถ้าใครอยากให้ใช้แมปใหม่ ไม่อยากให้โกงก็บอกได้นะฮะ แต่ที่ผมตั้งใจไว้ก็คือ ผมจะ enchant พวกนี้ Diamond Sword Diamond Shovel Diamond Pickaxe Diamond Axe และ Diamond Hoe แล้วก็ธนู1อันนะฮะ ก็แล้วก็มาเริ่มใช้ชีวิต ส่วนเกราะจะไม่ enchant นะฮะ เกราะจะไอ้นี่ไม่งั้นจะโกงเกินนะฮะ ก็จะมีแค่พวกดาบเพชรเครื่องมือเพชรนะฮะ แล้วก็มาเริ่มใช้ชีวิตกันหรือถ้าอยากให้เริ่ม map ใหม่ก็บอกได้นะฮะ หรือแล้วก็ส่วนอาหารนี่ใต้ดินนะฮะ ใต้ดินนะฮะ ก็จะมีอาหารอยู่ ในถ้า 1.3 ถ้าใครอยากให้เล่นแบบนี้ก็บอกนะฮะ แล้วเราก็จะทำการสร้างสิ่งอื่นเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ นี่ก็เป็น อาหารนะฮะ ก็ไม่มีอะไร ส่วน พรุ่งนี้บอกกำหนดการล่วงหน้านะ พรุ่งนี้ มีความคิดว่าจะอัด Left 4 Dead นะฮะ ก็อัดแล้วก็อาจจะไปอัพในอาทิตย์หน้านะฮะ เนื่องจากว่าทำในวันเดียวคงไม่ทันนะฮะ แล้วก็มาพูดกันเรื่อง Texture Pack แถมท้ายนะฮะ Texture Pack โดคุคราฟไฮนะฮะ แล้วก็โดคุคราฟนี่จะยังมีอีก2เวอร์ชันก็คือ Dark and Light Dark และ Light นะฮะ ก็ไปหาโหลดนะฮะ ไม่ต้องมาขอจากผมนะฮะ เพราะก็ไม่รู้จะทำยังไงดี เอาง่ายๆนะฮะ พิมพ์ว่าโดคุคราฟ ใน Google พิมพ์ว่าโดคุคราฟ 1.2.5 ใน Google แล้วก็พิมพ์ MCpatcher 1.2.5 ใน Google โหลดลงแค่นี้แหละครับ แล้วเดี๋ยวผมอาจจะหาลิงก์ให้นะฮะ ก็รอดูในใต้ description นะ อาจจะมีลิงก์ให้ก็ได้นะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย ฮะ ปิดละ เอาออกไม่ได้ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่